นี่คือตัวละครชายที่ผมจัดให้ว่าเป็นตัวละครที่เท่ที่สุดใน One Piece เขานั้นไม่ใช่คนดี แต่เรื่องราวชีวิตของเขานั้นซึ้งกินใจถึงแม้ว่าจะเป็นการบอกเล่าเพียงสั้นๆ แต่ก็สามารถทำให้ผู้ชมหลงรักตัวละครตัวนี้ได้อย่างไม่ยากนัก นี่คือชายเหนือชาย ชายผู้เรียกได้เต็มปากว่านี่คือ Hard Boiled สุดยอดหนุ่มนักรักผู้ไม่สนใจภาพลักษณ์ของตัวเอง ยอมเป็นที่ขายหน้าเพื่อจะทำให้คนที่ตัวเองรักได้ยิ้มอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือ Senor Pink ตอนนี้ไทยแลนด์มีระบบสมาชิกแล้วสำหรับใครที่อยากสนับสนุนไทยแลนด์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยงบเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น และคุณยังจะได้รับป้ายผู้สนับสนุนสุดน่ารักถึง 5 เลเวลและเลเวลปริศนาอีกหนึ่งอันที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นยังไง ซึ่งมาพร้อมกับอิโมจิน้องกระต่ายถือกาแฟ และห้องแชทสุดพิเศษที่มีเพียงสมาชิกเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปพูดคุยกับทีมงานของไทยแลนด์ได้ อย่าลืมมาเลี้ยงกาแฟกระต่ายกันเยอะๆนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาการ spoil นิดหน่อยก็ใครยังไม่เคยดู One Piece ในภาคของ d r e d Rosa ผมแนะนำให้ไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้ แต่ว่าผมอยากที่จะหยิบตัวละครตัวนี้มาเพื่อเล่าเรื่องราวประวัติชีวิตของเขา ถึงแม้มันจะเป็นประวัติที่สั้นมากๆ แต่มันเป็นประวัติสั้นๆ ที่ทำให้ผมตกหลุมรักตัวละครตัวนี้ ยกย่องให้ว่าเขาคือสุดยอดตัวละครชายใน One Piece เลยก็ว่าได้ Senor Pink นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกการสร้างกลุ่มโจรสลัดโดฟามิงโกเป็นกลุ่มคนแรกๆที่มารวมตัวกันเพื่อเป็นกลุ่มโจรสลัดนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นมีความสามารถมากๆ จากการได้รับพลังของผลปีศาจ และก็ยังเป็นผู้บัญชาการระดับสูงในกลุ่มโจรสลัดโดฟามิงโกด้วยเช่นกัน ซึ่งอำนาจของเขาเหนือสมาชิกระดับล่างก็เป็นการควบคุมทหารถึง 2,000 นายที่เป็นสมาชิกของกลุ่มดองกิโฮเต้ระดับล่าง พลังหลักของเขาคือพลังจากผลไม้ปีศาจซุยซุยโนมิหรือว่าเป็นพลังผลปีศาจพารามิเซียที่จะสามารถทำให้เขาว่ายน้ำผ่านวัตถุต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นของแข็งหรือกำแพงนับว่าเป็นผลปีศาจที่มีประโยชน์มากๆในด้านการแทรกซึมและการต่อสู้โดยตรง ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้นั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนด้วยเช่นกัน แต่เรื่องระยะเวลาที่เขาได้รับผลปีศาจมานั้นก็ไม่มีคำตอบอย่างแน่ชัดหรอก แต่ว่าถ้าหากเราดูจาก backstory ของเขาสมัยก่อนเขานั้นไม่ได้ใช้พลังของผลปีศาจแต่ใช้ปืนในการต่อสู้เป็นหลัก ถ้าเราดูจากดีไซน์ตัวละครของเขาในปัจจุบันที่มันโผล่มาในช่วงภาคของเดรโรซาเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้อุบาทมากๆ ใครเห็นแว็บแรกก็ไม่มีใครชอบทั้งนั้นแหละ หรือว่าเห็นมันก็ออกแบบมาเพื่อเป็นตัวโจ๊กชัดๆ แต่พอช่วงตอนที่ 715 716 ของอนิเมะ One Piece ออกมานั้น ก็ทำให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดไปเลย เพราะนี่คือหนึ่งในตัวละครที่มีเบื้องหลังชีวิตที่เศร้ามากเช่นเดียวกัน ถึงแม้ชีวิตของเขานั้นจะไม่ใช่ชีวิตของคนดีแบบหลายๆคนใน One Piece ก็ตาม ในตอนนั้นที่เขาได้เริ่มเข้ากลุ่มดองกิโฮเต้แรกๆ เขาก็ทำงานเป็นสมาชิกของกลุ่ม แล้วก็ไล่ล่าโจรสลัดคนอื่น หรือว่าไล่ล่ากองทัพเรือทำเรื่องชั่วๆเอาไว้มากมาย แต่ว่าในวันหนึ่ง กลางเมืองที่เขาอาศัยอยู่ เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล นี่คือลูเชีย ในวันหนึ่งที่จู่ๆฝนก็ได้เทลงมาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว เขานั้นได้ไปหลบฝนอยู่ภายใต้ร่มของร้านร้านหนึ่ง และก็ได้มีผู้หญิงแปลกหน้าวิ่งตากฝนเข้ามาด้วยเช่นกัน สภาพของเธอนั้นตัวเปียกโซก แต่ว่าเธอนั้นก็ยังยิ้มและหัวเราะออกมาได้ นั่นทำให้เขารู้สึกแปลกใจว่าทำไมเธอถึงเป็นอย่างนั้น บทสนทนาเล็กๆ ระหว่างเขาและผู้หญิงคนนั้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งๆที่เธอได้เปียกฝนมากขนาดนี้ทำไมถึงยังหัวเราะออกมาได้ล่ะ เธอได้บอกกับเขาสั้นๆว่าเพราะตัวเธอนั้นชอบสายฝนนั่นเอง แล้วคุณล่ะ ชอบฝนหรือเปล่า คำพูดสั้นๆเล็กๆในวันนั้นทำให้ทั้งคู่ได้เริ่มรู้จักกัน และจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทั้งคู่ได้เริ่มรู้จักกัน และได้รู้ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าลูเซีย ทั้งสองต่างใช้เวลาร่วมกันในวันธรรมดาธรรมดา ออกไปเดทด้วยกันหาอะไรกินกัน พูดคุยเรื่องจิปาถะของชีวิตประจำวัน เธอนั้นชอบสายฝน และไม่ชอบโจรสลัด นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวเขาต้องปกปิดความจริงว่า เขานั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดดองกิโฮเต้ เขาได้โกหกไปว่าเขาทำงานที่แบงก์ซึ่งไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนักหรอก เหตุการณ์ต่างๆที่ได้ใช้ร่วมกันไหลผ่านช่วงเวลามายาวนาน จนถึงวันหนึ่งที่เขาเลือกที่จะได้ตัดสินใจแต่งงานกับเธอ ได้เริ่มที่จะมีลูกกับเธอทำให้ชีวิตในการทำงานของเขา และก็ชีวิตที่ต้องใช้ร่วมกันกับลูเซีย เริ่มที่จะต้องจัดการเวลาให้ดีมากขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักให้มากขึ้นอีก จนวันหนึ่งเมื่อเขาเสร็จงานของโจรสลัดแล้ว เขาก็รีบตรงไปยังโรงพยาบาลทันที และเหมือนว่าจะมาช้าไปนิดหน่อยแต่ก็ยังคงทันอยู่ ลูเซียนั้นได้คลอดลูกของเธอกับเขาออกมาแล้ว งั้นขอตั้งชื่อให้เจ้าหนูน้อยนี่ว่ากิมเล็ตแล้วกันนะ ถึงแม้จะต้องสลับเวลาในการทำงานสกปรกและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเธอในฐานะพ่อคนแล้ว ความเหนื่อยยากและความลำบากต่างๆ นั้นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขาเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วจู่มาวันหนึ่ง สิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ในวันนั้นเขาได้ออกไปทำงานโจรสลัดที่ไม่ได้บอกภรรยาของเขาด้วยซ้ำงานของโจรสลัดมันมีเวลาไม่แน่นอน บางทีก็ใช้เวลาเสร็จได้รวดเร็ว บางทีก็ใช้เวลายาวนานมากๆ การที่เขาหายไปจากบ้านแบบนี้ กลายเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง และเขาได้กลับมายังบ้าน ก็ได้พบกับภรรยาของเขา นั่งถือรูปรูปหนึ่ง และได้บอกข่าวร้ายกับเขาว่า กิมเล็ตนะได้ตายแล้ว ในขณะที่คุณไม่อยู่ สิ่งที่ออกมาจากปากของลูเซียนั้นทำให้ Senor Pink ถึงกับช็อก และลูเซียนั้นก็ยังคงบอกว่าตัวเธอนั้นได้โทรไปยังธนาคารแต่ละที่แล้วกลับไม่พบเลยว่า Senor Pink นั้นจริงๆแล้วไม่ได้ทำงานในธนาคารเหล่านั้นเลยแม้แต่ธนาคารเดียว มันต้องมีเรื่องความจริงอะไรบางอย่างที่ได้ปกปิดตัวเธอเอาไว้ใช่ไหม Senor Pink พยายามที่จะหาโอกาสในการอธิบาย แต่ว่าสำหรับลูเซียในตอนนี้นั้นมันไม่สำคัญอีกแล้ว เธอได้เลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตของ Senor Pink ในวันนั้นท่ามกลางสายฝนและพายุที่โหมกระหน่ำ ก่อนที่โชคชะตาจะได้เล่นตลกกับ Senor Pink อีกครั้งหนึ่ง ในวันนั้นที่เธอได้วิ่งออกมาจากบ้านท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำทำให้เธอประสบอุบัติเหตุ ร่างกายของเธอนั้นไม่สมบูรณ์อีกต่อไปแล้ว เธอนั้นไม่มีความคิดสติสัมปชัญญะหลงเหลืออยู่แล้ว ถึงแม้ร่างกายภายนอกจะปกติ แต่สมองของเธอนั้นไม่ทำงานอีกแล้ว ในตอนนี้ลูเซียนั้นเปรียบเสมือนกับผักที่ไม่สามารถทำอะไรได้อีก ข่าวร้ายในวันนั้นทำให้ Senor Pink ใจสลาย และกลายเป็นชายผู้โดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็ไม่ทอดทิ้งลูเซีย เขายังคงมาโรงพยาบาลทุกๆวันที่ทำได้ พร้อมกับช่อดอกไม้ในมือ ในทุกๆวันทุกๆวัน ถึงแม้เวลาจะผ่านไปเป็นเดือนก็ตาม การพูดของเขาก็เหมือนกับการพูดอยู่กับกำแพง ไม่ได้มีการแสดงออกใดๆเลย เป็นเพียงการพูดคนเดียว ที่มีเพียงความหวังลมๆแล้งๆภายในใจของเขาที่ยังเหลืออยู่ แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งเธอไปเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในใจของเขาก็ยังมีเพียงเธอเท่านั้น วันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังเดินทางมายังโรงพยาบาล เขาได้พบกับหมวกเด็กทารกใบหนึ่ง ที่สมัยก่อนลูเซียนั้นได้ชอบสวมให้กับกิมเล็ต เขาจึงได้ซื้อมันมา และสวมให้กับตัวเอง ก่อนที่จะได้พูดคุยกับเธอ ตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงไอเดียบ้าๆเท่านั้น และก็กำลังจะถอดมันออก แต่ในวินาทีนั้น ลูเซียได้ยิ้มออกมา ถึงแม้มันจะเป็นใบหน้าที่ว่างเปล่า ดวงตาที่ไม่มีวิญญาณหลงเหลืออยู่แล้ว แต่การที่เขาพูดคุยมาตลอดทั้งปีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อเธอได้เห็นหมวกใบนี้ใบเดียวทำให้เธอยิ้มออกมาได้ ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรสมเหตุสมผล แต่ถ้าหากนั่นทำให้ภรรยาของเขายิ้มได้อีกครั้งละก็ ไม่ว่าอะไรเขาก็ยอม หลังจากวันนั้นเขาได้เลิกสวมสูทแพงๆ สวมชุดเด็กทารกพร้อมกับคาบจุกนมปลอม ถือดอกไม้เดินไปยังโรงพยาบาลทุกวันทุกวัน เมื่อคนเห็นเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนบ้าหรือคนเพี้ยน แม้กระทั่งคนในดองกีโฮเต้ก็ล้อเขาด้วยเช่นกัน แต่นั่นไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลย เพราะสิ่งเดียวที่มีความหมายกับเขาในตอนนี้ ก็คือรอยยิ้มของลูเซีย ถึงแม้เขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มจริงๆ หรือเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก็ตาม แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำแบบนั้น เวลาผ่านไปไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เขาก็ยังคงเป็นชายคนเดิม ชายที่สวมชุดเด็กทารก เดินไปยังโรงพยาบาลทุกๆวันพร้อมช่อดอกไม้ เพื่อที่จะทำให้ภรรยาของเขานั้นได้ยิ้มอีกครั้งหนึ่ง จวบจนวินาทีสุดท้ายที่เขานั้นได้พ่ายแพ้ให้กับแฟรงกี้ ซึ่งวินาทีนั้นแฟรงกี้ก็ได้รู้เลยว่านี่แหละคือ Hard Boiled ตัวจริง ไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยคำพูด แต่สื่อสารด้วยใจของลูกผู้ชาย เรื่องราวชีวิตอันน่าเศร้าของ Senor Pink ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ผมไม่ได้บอกหรอกว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดี แต่ว่าเรื่องราวชีวิตของเขานั้นเป็นเรื่องราวที่หนักอึ้ง ถึงแม้บางอย่างจะเป็นสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาเองและต้องรับกรรมกับชีวิตของเขา แต่เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อในฐานะลูกผู้ชาย และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมยอมรับและนับถือตัวละครตัวนี้ว่า นี่แหละคือ Hard Boiled ของจริง แล้วคุณล่ะ ชอบตัวละคร One Piece ตัวไหน อย่าลืมมาเม้นบอกผมเอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ไทยแลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ